สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีชวด ประจำเดือนสิงหาคม 2567 หรือปี 2024 การงานการเงิน ความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดปีชวดนะคะ ในช่วงเดือนนี้มีอิทธิพลของไพ่ความเป็นผู้นำนะ รวมถึงเรื่องของการเดินทางด้วยค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงเดือนนี้นะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางติดต่อธุรกิจการงานค่อนข้างบ่อยนะคะ รวมถึงนะคะอาจจะมีเรื่องของการเดินทางทั้งในและต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าส่งผลดีมากๆนะคะ และอิทธิพลของไพ่นะคะ การทำงานนะ ซึ่งเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ก็ยังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสกับเรื่องงานด้วย ผู้ใหญ่ยังให้ความไว้เนื้อเชื่อใจนะ รวมถึงอาจจะมีโอกาสนะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นงาน หรือได้รับมอบหมายหน้าที่ใหม่ๆนะทำให้เรื่องของการทำงานต่างๆนะคะ ส่งผลดีกับคนที่เกิดปีชวด แต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือนะคะ ในเรื่องของการทำงานเรื่องของรายละเอียดต่างๆ อยากจะให้นะคะทำให้เกิดความรอบคอบนิดนึงนะ แล้วก็พยายามรับฟังอะไรที่มัน คำสั่งอะนะคะ ต้องฟังให้ชัดเจนก่อนนะคะ แล้วเรื่องของคำพูดเนี่ยต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำด้วยนะ จะได้ไม่มีเรื่องของความผิดพลาดนะคะ กับเรื่องของการพูดคุยหรือการสื่อสารกันในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็ตำแหน่งเรื่องลูกน้องเรื่องบริวารนะคะ อาจจะต้องไปทำความเข้าใจให้มากหน่อยค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ รายได้ยังมาจากงานอยู่ แต่ไพ่ยิปซียังเตือนว่าเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายนะคะ ซึ่งก็ต้องระวังนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลูก เรื่องบริวารนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้นะคะ มีปัญหาค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้มากนะคะ แล้วก็บางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังมีความคิดที่จะซื้อรถใหม่ หรือกำลังจะเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่นะคะ จะเรื่องของการเงินมันมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายในช่วงนี้นะ จะอาจจะต้องควบคุมนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดจริงๆอ่ะ ตำแหน่งคู่ครองรักเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะได้คนที่เก่งนะ เข้ามาเป็นคู่ค่ะ แต่ว่า จะเป็นลักษณะของคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างยอมหักไม่ยอมงอนะ จะได้คนนิสัยแบบว่าไม่ค่อยหวานอ่ะ เข้ามาเป็นคู่รักนะ หรือเข้ามานะคะ พัฒนาความสัมพันธ์ค่ะ แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วมันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะ ฉะนั้นคนโสดถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ว่าความรักอาจจะยังไม่เด่น ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือสามีภรรยานี่ความรักต้องปรับกัน อาจจะฟังกันไม่ค่อยรู้เรื่อง สื่อสารไม่ค่อยเข้าใจนะคะ มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจนะคะ แล้วก็ความรักอาจจะไม่หวานหรือไม่ได้ดั่งใจ อันนี้ต้องไปปรับกันให้มากหน่อย สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังเรื่องของอาหาร การกิน เรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหาร การไหลเวียนของเลือดนะคะ ปัญหาโรคซึมเศร้าด้วยนะ เครียดมากไงนะคะ น้อยใจเยอะนะคะ แล้วก็โครงสร้างกระดูกนะคะ แล้วก็ปัญหาเรื่องของสายตา รวมถึงนะคะ ตำแหน่งของการทำงานของไต กระเพาะปัสสาวะอาจจะอักเสบนะคะ ฉะนั้นเดือนนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองนิดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีชวดวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานเกิดโอกาส การเงินรายได้ดีค่ะ อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการซื้อทรัพย์สินหรือซื้อรถใหม่ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังเป็นเดือนที่จะมีคนนะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรัก อาจจะพบรักทางไกลแหละนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนต่างถิ่นต่างชาติเข้ามาพัวพันในช่วงนี้นะคะ แต่ความรักต้องค่อยเป็นค่อยไปนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็มองว่าเดือนนี้อาจจะต้องแบบเติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานผู้ใหญ่นะคะ ยังให้ความไว้ใจนะคะ หรืออาจจะเข้ามานะส่งเสริมดวงกับเรื่องงานหรือให้โอกาสใหม่ๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ การเงินนี่รายได้ดีเลย ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดมีดวงพบรักต่างวัย หรือพบรักกับคนต่างถิ่นต่างชาติ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรือสามีภรรยาความรักอยากให้ไปปรับกันนะ โดยเฉพาะคู่ไหนที่กำลังจะทำธุรกิจหรือร่วมหุ้นลงทุนร่วมกันเนี่ยต้องปรับกันให้มากค่ะ แล้วคนที่เกิดวันจันทร์ถ้านะคะกำลังรอข่าวจากผู้ใหญ่ หรือรอข่าวเรื่องของการเดินทางก็จะมีข่าวดีนะคะ คนที่เกิดในช่วงวันอังคารส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานค่ะนะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่เด่นมาก รวมถึงคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ การเงินนี่รายได้ยังเข้ามาแต่หมุนจ่ายเยอะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ยังเป็นความรักที่ต้องใช้เวลา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักต้องปรับกันนะคะ มองว่ายังเป็นคู่ที่ยังช่วยเหลือกันอยู่นะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธนะคะ ถ้าทำงานการเงินบัญชีสินเชื่อนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจการเงินไฟแนนซ์ต่างๆ หรือแม้แต่ขายของเก่าขายของมือสอง นะคะ หรือคนที่ทำอาชีพนะหรือทำงานในโรงรับจำนำอ่ะ อันนี้มองว่านะคะเป็นเรื่องของธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะ ก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ถือว่าไม่ได้มีปัญหามากนะ แต่ถ้าคนไหนที่ไม่ได้ทำงานด้านนี้เลยต้องระวังนะคะ เพราะมีอิทธิพลของไพ่การว่างงานน่ะหรือตกงานเข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้ค่ะจะอาจจะต้องรอบคอบกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อย การเงินนี่ต้องระวังเลย เป็นเดือนที่ใช้จ่ายเยอะมาก แล้วก็มีดวงที่จะถูกหลอกถูกโกงนะ กับเรื่องของการเงินค่ะ ไม่ควรเคลื่อนไหวด้านการเงินนะ หรือไม่ควรที่จะลงทุนอะไรในช่วงนี้ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดก็ไม่เด่นค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้มาก สุขภาพร่างกายก็อาจจะเป็นโรคเครียด อาการปวดกระดูกนะคะ อันนี้เราก็ต้องไปดูแล คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ เด่นกับเรื่องของการทำงานค่ะ อาจจะมีเรื่องของข่าวทางไกล มีเรื่องของการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะ หรือการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงาน หรือได้ลูกน้องเรื่องบริวาร หรือเพื่อนที่ดี เข้ามาสร้างในเรื่องของการทำงานหรือการเปลี่ยนแปลงให้ การเงินนะคะรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันนะคะ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ยังต้องใช้เวลานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ เป็นความรักที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันค่ะ แล้วคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ถ้าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง การขนส่งนะ หรือเรื่องรถเรื่องยานพาหนะ อันนี้มองว่าถูกโฉลกนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์เดือนนี้นะคะต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ อารมณ์ค่อนข้างร้อนในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่าทำดีไม่ได้ดีนะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะ หรือมีคนที่เป็นผู้ใหญ่เข้ามากดดันในช่วงนี้ด้วยนะคะ ฉันต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ค่ะ แล้วก็เรื่องของการสร้างกุศลเป็นสิ่งที่ดี แต่ต้องทำด้วยใจนะคะ ไม่ใช่ใครมาให้ช่วยเนี่ยก็ให้ทำก็ทำหมดเลย แต่บ่นมากนะ บ่นมากนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าที่เราทำไปไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ เรื่องของการสร้างกุศลเนี่ยเป็นเรื่องของการทำแล้วนะ ถามว่าได้อะไรตอบกลับมาไหมนะ ไม่ได้อะไรตอบกลับมาเป็นรูปของตัวเงินหรือทรัพย์สิน แต่เราได้ความสุขใจหรือได้ในเรื่องของการทำกุศลนะคะ ฉะนั้นตรงส่วนนี้ถ้าเรามีกุศลจริงๆในเรื่องของการทำบุญเนี่ยจะได้กุศลเยอะนะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ปัจจัยมากค่ะ ทำตามกำลังค่ะ แล้วก็ถ้าไม่มีเรื่องของปัจจัยนะคะ เราก็ไปช่วยทำในสิ่งที่เกิดประโยชน์นะคะ ให้กับสังคมนะคะ หรือว่าช่วยให้เกิดประโยชน์นะคะ กับเรื่องของศาสนานะคะ นี่ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆค่ะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ อย่าว้าวุ่นใจมาก โดยเฉพาะเรื่องของความศรัทธาเนี่ยนะคะ ต้องควบคุมนิดนึง ต้องมีเหตุผลนะ ส่วนเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่ค่าใช้จ่ายจะเยอะค่ะ ฉะนั้นต้องระวัง ส่วนเรื่องของความรักนี่คนโสดไม่เด่นเลยนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันนะคะ ต้องปรับกันให้มากค่ะ แล้วคนที่เกิดวันศุกร์ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะ รื้อศาลหรือตั้งศาลใหม่เนี่ยศาลพระภูมิเนี่ยนะคะ หรือเจ้าที่เนี่ย อันนี้มองว่าถูกโฉลกค่ะ รวมถึงคนที่ทำงานนะที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุ เป็นแพทย์เป็นพยาบาลหรือคนที่ดูแลนะคะ ในเรื่องของผู้สูงอายุต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องนะ แต่เดือนนี้นะคะ ก็อาจจะมีเรื่องของความเหนื่อยบ้าง แล้วก็ไปอดทนละกันนะคะ ระวังการมีปากเสียงนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงนี้นิดนึงค่ะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะคะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่การทำงานไม่ได้ดั่งใจอะนะคะ เป็นเรื่องของการทำงานที่ค้างค้างคาคาหรือทำอะไรได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะ ฉันอาจจะต้องเน้นกับเรื่องของผลงานนิดนึง โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารต้องรอบคอบ เรื่องของการสื่อสารต้องชัดเจนค่ะนะ ไม่ใช่ว่าได้ยินอะไรมาแป๊บหนึ่งแล้วไปทำเลย แล้วมันเกิดความผิดพลาดแบบนี้ มันจะส่งผลกระทบกับเรื่องงาน ฉะนั้นต้องรับฟังนะกับเรื่องของการทำงานให้นะคะเข้าใจซะก่อนแล้วไปลงมือทำนะคะ ให้เกิดความรอบคอบนะ มันก็จะทำให้เกิดความสำเร็จกับเรื่องของการทำงานนะคะ การเงินนะคะก็คือค่าใช้จ่ายยังมากค่ะ ก็ มีปัญหาจุกจิกหลายอย่างนะโดยเฉพาะนะอาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงระบบไฟภายในบ้าน หรือว่าการจัดสวนนะคะหรือแม้แต่เรื่องของโทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์สื่อสารต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมนิดนึงเรื่องของความรักนี่คนโสดยังไม่เด่นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นความรักที่ไม่หวานละนะพูดคุยกันไม่เกิน2คำหรอกทะเลาะกันนะคะเป็นลักษณะของแบบจิกกันตลอดนะฉะนั้นในเรื่องของความรักนี่ต้องปรับนิดนึงนะแล้วก็สุขภาพร่างกายนี่ก็ต้องดูแลค่ะปัญหาเรื่องของช่องท้องกระเพาะอาหารอาหารเป็นพิษนะคะหรือแม้แต่เรื่องของสายตาหรือการปวดกระดูกอาจจะเกิดขึ้นนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือนะคะวันจันทร์ค่ะ วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันอาทิตย์ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะก็คือวันพุธ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่านะการทำงานในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องร่วมมือกันหรือประสานงานกันนะจะทำให้เกิดความสำเร็จนะคะรวมถึงนะคะผู้ใหญ่นะคะยังให้โอกาสแหละนะคะหรือยังให้ความเชื่อมั่นนะคะกับคนที่เกิดปีชวดอยู่แต่อาจจะมีความกุ้มใจกับเรื่องผู้ใหญ่บ้างนะเพียงแต่ว่าผู้ใหญ่ก็ยังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงอยู่ในช่วงนี้อาจจะต้องแบบเข้าหาผู้ใหญ่ให้มากนะคะแล้วก็ประสานงานให้ดีแหละจะเกิดความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่แสงสุขก็บอกว่าเรื่องของการเงินอาจจะเป็นช่วงที่มีเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์นะเพียงแต่ว่ายังมีค่าใช้จ่ายเก่าๆปรากฏขึ้นอยู่นะคะซึ่งอาจจะต้องรอบคอบแล้วก็ต้องระวังนะคนที่จะเข้ามาหลอกลวงนะทำให้เกิดการ ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ค่ะฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็ยังเตือนให้ระวังอยู่ ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดนะก็มีดวงค่ะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องค่อยเป็นค่อยไปนิดนึงนะบางคนนี่ถูกคุมถุงชนด้วยนะมีผู้ใหญ่หาคู่มาให้อะไรประมาณนี้เราก็นะคะอาจจะต้องลองคุยหรือลองคบไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ต้องปรับกันค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดนะคะแล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ